โย และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ จีตงสุเทพอรหังนะครับ โอเคครับผมก็ให้ซีไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะไปดูนะครับว่า โอเคนะครับ ตามผมมาดูเลยครับ
เหี้ยเลย
โอเคครับ มามาทาซ่านครับ
อืม
โอเคครับ ก็ล้างอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับที่ ที่สามเก้าเก้าสี่ครับเกาะร้างครับ นี่แหละครับ ใครเอาก็เอาไปเลยครับสามเก้าเก้าสี่ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วย นี่เป็นผมในรายการ โอเคครับ กดไป ผม
มึงเล่นได้แล้วไอ้ตรง
ผมผมติดตามไปตั้งหลายคนแล้วนะครับโอเคครับก็เราก็จะมาเล่นกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ต้องต้องรีบถ่ายกับไอ้นั่นเลย โอเคครับเดี๋ยวผมก็ ก็ คราวนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสร้างบ้านครับ
จะสร้างบอก
ที่บ้านหลัง ก็ผมอยู่กับเพื่อนน้องพีนะครับ
โอ้ยเหี้ยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายทำตรงเขานะครับ ซึ่งเออวัตถุประสงค์ก็ไม่รู้
เรามาขุดขุดขุดเรามาขุดขุดขุด
ต้อง หลังเหรอ
ซ้ายขุดขุดขุดขวาขุดขุดขุด
แต่พ่อมึงจริงๆคนนี้
ขุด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 ไม่มีขุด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 
นะครับ อุปกรณ์อ่ะ หมามึงก็มีไหมครับ
ขี้เกียจ เรามาขุดขุดขุดซ้ายขุดขุดขุดขวาขุดขุดขุด ผมกลัวพ่อด่ามากเลยตอนนี้
เหี้ย
อู้ค่ะ ค้างหมดเลย
ไอ้ เหี้ย
โอเค หนึ่งสองสามสี่ โอเค จึ๊บหนึ่ง โอเค ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมพูดคำหยาบ
อย่าเพิ่งแอมพูด
ผมไม่ได้พูดนะครับที่โรงเรียนนะครับ
อย่าครับอย่าไปเชื่อเขานะเขาผมผมไม่คุยกับเขาเขาไม่งออีเหี้ย
ครับผมจะมาที่โรงเรียน
โอ้ยอะ
เฮ้ยไม่ใช่ผมผมไม่ได้พูดที่โรงเรียนนะครับ ผมผมพูดแต่ที่บ้านครับ
อย่า
ผมผมร้อนมาก
ร้อนร้อนนะเปิดแอร์แป๊บ
แอร์ดีกว่า
ถามว่าอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บ้านจีตงนะครับ
โอเคครับ
เรียกถ้าบอกว่าทำไมถึงร้อนครับเพราะไม่ได้เปิดแอร์เลยครับ
ลืมเปิด <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาให้
ครับ
ให้ดูนั่นคุณพีกันเลยครับ
ดีอะไรกูอาเบะ
โอเคครับ เนี่ยกล้อง
ยะ
โอ โอเคนะครับ นี่คือหน้าผมสุดหล่อนะครับ ส่วนนี้นั่นคือหน้าพีนะครับ
สวัสดีครับ
ผมหล่อไปเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับ
มามาเล่นต่อเฮีย
<laughs>
โอปากินขี่
โอเคนะครับ มากันเลย ผมเสียงหล่อใช่ไหมครับ แต่พอดีว่าผมผมเสียงแหบอยู่ครับ
แหบพ่อมึง
<laughs>
มึงเสียงดีอยู่ มึงเสียงหำมึงอยู่เนอะ
โอ้ยโห
เฮีย มึงครับของสักทีดิ
ฮะ
ครับเฮียอะไรดิ เดี๋ยวเกิดเอ็นด้วยนะจ๊ะ ถามว่าเนี่ยครับถามว่า เล่นในเครื่องอะไร
เครื่อง
ซัมซุง
เครื่อง iPad <laughs> โอ้ยอีกแล้ว
ถามว่าเล่นเขาเขาผู้ชมรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็น iPad แล้วมันเป็นซัมซุงด้วยนะครับ
iPad นะครับ
ไอเป็ดพ่อมึงดิ ซัมซุงนี่แหละ หำมึงอ่ะหามึงจูกะปีจูกะปีจูตูปีตูรากะปี อาเบ
ไม่ผมน้อย
อาเบ อาเบอาเบอาเบ
เคสสองประตู
หำประตู แล้วเขาปูพื้นให้เปล่า
ไม่ต้องครับ
ขอปูดิตรงกูขอปู
อันนี้หนึ่งสอง one two หนึ่งสองสามสี่เอา สี่เลยนะครับสี่แล้วนะครับ ผมพูดเป็นอีซ่านะครับเด้อเด้อ หนึ่งสองสามสี่แล้วเด้อ อ้วนนี่แหละก็ไม่ใช่ละ
ครับ ถามว่าคุณจีตงอยู่หมู่บ้านอะไรหมู่บ้านมาธิกาครับ ซึ่งโรงเรียนก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลมากจากหมู่บ้านมาธิกาซึ่งโรงเรียนน่ะโรงเรียนสาวเรียนโรงเรียนอะไรโรงเรียนสารศาสตร์นะครับ
เรียนศาสตร์ควรนะครับ
อยู่ ถ้า ไอ้เหี้ยโรงเรียนสารศาสตร์นะครับถ้าถามว่าอยู่ปอะไรอยู่ปสามกันนะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวผม
ไม่เสกเพชรนะ
ไม่เสร็จ
อ๋อทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
คือนั่นไง ตอนนี้ผมแลกกับเขาแล้ว
นี่นี่คือ Let's Play ของผมนะครับ เออนี่คือ Let's Play ของผมนะครับ Let's Play ของผมไม่มีการเสร็จอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
ลองกดเด้
อะไร
กดไม้กดสติ๊กลงไป
อะไร
ลองกด
กดปุ๊บ อะไรพีทอะไร
ถ่ายคลิปอยู่ เอาว่าผมพูดวีทำไมน้องผมมานะครับ
โอเคครับ
ถ่ายคลิปมันอยู่พีทลง YouTube
โอเคนะครับ
ลงเดี๋ยวกูขอเล่นหน่อย
เราอยากเล่นเหมื
โอเคนะครับหกนาทีแล้วนะครับ โอเคนะครับ
ทำไมอยู่บ้านกับได้ไหม
ใกล้จะจบ คลิปแล้วนะครับ เร็วๆครับ เร็วๆ
อีงั้นเรามาอยู่ในบ้านสองคนกันนะเอาไหม
นี่ถ้าเออ
โอเคนะครับ
อยากพูดมานะขอฟังขอบอกถ้าอยากให้พวกเราถ่ายคลิปกันในวันนี้เลยก็ ขอให้ครบจิตจะมาคลิป
สิบสิบล้าน subscribe สิบล้านสิบ
สิบสัก อืม
เฮ้ยสี่ล้านสี่ล้านได้สิบล้าน
ไม่ถึงสิ
สี่ล้านเหรอ
ต้องสิบสักขายนะเพื่อเราจะถึงจะถ่ายต่อนะครับ
โอเคครับ โอ้นู่นนี่ โอ้ ไม่มีอะไรเลยครับ
สำหรับวันนี้ขอ ตัวหาย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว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 ก่อนไปนะครับ โอเคนะครับ
ไป ไปเร็วไปฟังก่อน
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
ถ้าชอบมากๆกด subscribe
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปตุยนะครับผมไม่ใช่แหละลาไปก่อนนะครับสวัส
สำหรับใครที่ชอบ
ดี
ก็อย่าลืม รออย่า
ครับ <laughs> บายครับ
มั่ว